แกงหมู
แกงหมู
ฮันเล นี่น้องสาวครับกำลังทำกับข้าวให้กินอยู่ ทำกับข้าวพม่าครับ แกงหมูฮันเล
อาหารมอญจ้าไม่ใช่พม่า
อืม ใส่หม่าล่าด้วยครับ จะใส่หม่าล่าด้วย ก็จะมีหมู
หมูสามชั้น
มีมะเขือเทศ
อาหารบ้านๆนะจ๊ะ ยังไม่สุกจ้า
อยู่ระหว่างกำลัง
ใกล้จะสุกรอก่อน
ให้มันเปื่อยสุกครับผม ต้องน้ำแห้งๆหน่อยครับ
เดี๋ยวจะใส่มะเขือเทศอีก
เหลือเหลือมะเขือเทศผัก
อันเรา
นี่คือเสร็จแล้วครับ
ที่ไม่พาพูดคำหยาบมันยังไงอ่ะ
ฮันเลหมู จะมีส่วนผสมของหม่าล่าด้วย ข้าวสวย หอมมะลิ โคตรจะเข้ากันเลย กินแล้วอร่อย แซ่บแซ่บ